สวัสดีครับ วันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับ เรายังอยู่กับนี่เลยครับ สุดยอดศาสตราวุธของอุนสุ่ยอันตอนที่หกนะครับ ตอนนี้มีชื่อว่าเศียรหมู่มังกรครับ ผลงานการแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมครับคราวที่แล้วนั้นเราถึงตอนที่ว่าเรารู้แล้วครับว่าหัวหน้าหอลมพิรุณโปรยคนใหม่ก็คือเช็คเสียวเซียงนะครับ แล้วเช็คเสียวเซียงก็ได้ให้คนนั้นไปสืบหาที่ประทับของฮุยจงฮ่องเต้ในคืนนี้เรามาต่อกันเลยครับ คนที่จะต้องออกไปสืบหาที่ประทับของฮุยจงฮ่องเต้นั้นก็คือเอี้ยบ่อเสียนะครับ เพราะเอี้ยบ่อเสียนั้นมีความสัมพันธ์และเติบโตมาในแหล่งเลิงลมหรือว่าในกลุ่มของเหล่าคณิกา ดังนั้นเวลามีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเหล่าคณิกา เอี้ยบ่อเสียก็จะรู้สึกอ่อนไหวเป็นพิเศษ เพราะว่าในสมัยที่เจ็ดศักดิ์สิทธิ์หลงฟ้ามีอำนาจ กลุ่มนี้ก็ได้ปกครองแหล่งเลิงลมหรือหอคณิกาในเมืองหลวง แต่พออำนาจของเจ็ดศักดิ์สิทธิ์หลงฟ้านั้นเสื่อมลงไป เอี้ยบอเซียก็เคยแนะนำให้โซมั่งจิ้มนั้นช่วงชิงเขตหอนางลมนี้มาปกครอง แต่โซมั่งจิ้มนั้นไม่ชอบธุรกิจแนวนี้ ถึงกระนั้นเอี้ยบอเซียก็ยังยกเหตุผลว่าถ้าหอลมพิรุณโปรยนั้นปกครองก็จะสามารถที่จะออกกฎเกณฑ์ห้ามค้าขายหญิงสาวโดยที่ไม่สมัครใจ หรือสามารถที่จะทวงความเป็นธรรมให้กับพวกนางได้ แต่ผลประโยชน์จากเขตหอนางโลมนี้มันก็มีมากมาย จนมหาเสนาบดีฉัวเกียนั้นก็ยังเคยให้ตึกหกขุนครึ่งเข้าครอบครอง เอียบอเซียก็ยังแนะนำโซมั่งจิ้มว่ายังไงก็ให้ไปขอความช่วยเหลือจากจูกัวซินแสด้วยดีไหม เอียบอเซียก็เลยไปหาจูกัวซินแสและให้เหตุผลเดียวกันที่ให้กับโซมั่งจิ้ม ซึ่งจูกัวซินแสนั้นก็รับปากแต่แท้จริงแล้วจูกัวซินแสนั้นเคยกราบทูลฮ่องเต้ไปเรียบร้อยแล้ว ฮุยจงฮ่องเต้นั้นก็เห็นด้วยว่าถ้าเกิดทางการหรือตึกหกขุนครึ่ง หรือฉัวเกียเองเนี่ยควบคุมดูแลผลประโยชน์ในเขตหอนางโลมนั่นสีสันของแหล่งบันเทิงเริงรมนั้นก็จะหมดสนุกไป ดังนั้นอุนมั่งเซ็งแห่งหมู่คณะสร้างฝันที่คอยดูแลอยู่ ก็เลยต้องทำตามกฎที่เอี้ยบ่อเสียนั้นตราขึ้นมาว่าห้ามบังคับห้ามทำร้ายหญิงสาวที่ไม่เต็มใจ เมื่อเรื่องนี้รู้ไปถึงเหล่าคณิกาก็แห่กันมาขอบคุณเอี้ยบ่อเสียเป็นการใหญ่ที่ช่วยเหลือ แต่เอี้ยบ่อเสียก็จะยกความดีความชอบให้กับโซมั่งจิ้ม ด้วยเหตุผลนี้เช็คเสียวเสียงก็จึงให้เอี้ยบ่อเสียเป็นคนไปหาข่าวจากแหล่งหอนางโลม นับว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดก่อนที่เอี้ยบอเซียจะเดินทางไปในเขตหอนางโลมเช็คเสี่ยวเซียงก็ยังสอบถามฉัวซิมคงอีกว่าใครเป็นผู้ปล่อยข่าวว่าฮ่องเต้นั้นจะเสด็จมาตอกน้ำหวานน้อยในคืนนี้ฉัวซิมคงก็ตอบว่าไม่รู้ตนก็ไม่ได้ถามเหมือนกันทำเอาเช็คเสี่ยวเซียงนั้นต้องถอนหายใจเฮือกใหญ่ในความที่ไม่รอบคอบของฉัวซิมคงแต่พอถามอีกว่ามีใครอีกที่ล่วงรู้ถึงการเคลื่อนไหวของคนกลุ่มนี้ฉัวซิมคงตอบว่าซุนแชแงเช็คเสี่ยวเซียงจึงให้ห่อโต๊ะเจงไปตามตัวมาเอี้ยบอเสียก่อนไปยังยกมือเป็นสัญญาณตรวจสอบทางหน่วยสภาและตึกหกขุนครึ่งว่ามีการเคลื่อนไหวหรือไม่ไม่ช้าเอี้ยบอเสียก็ได้รับคำตอบว่าทั้งสองฝ่ายนั้นไม่มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดแล้วเช็คเสี่ยวเซียงจึงสั่งให้หลี่เซียวกิกและจูยู่สีนั้นเดินทางไปพร้อมกับเอี้ยบอเสียเช็คเสี่ยวเซียงก็เร่งระดมผู้คนมาชุมนุมกันหลายคนรอจนห่อโต๊ะเจงพาซุนแชแง้มาขณะสอบถามซุนแชแง้ยังไม่ได้ถามอะไรดีเอี้ยบอเสียก็กลับมาแล้วตอนแรกเอี้ยบอเสียนั้นเดินทางไปหาแม่นางซุนสามสี่หนึ่งในสี่ยอดหญิงงามแห่งเมืองแต่นางไม่รู้หรอกว่าฮ่องเต้นั้นจะมาวันไหนแต่คาดว่าโบตันขาวหรือลี้ซือซือน่าจะเป็นผู้ล่วงรู้เพราะว่าโบตันขาวนั้นเป็นอันดับหนึ่งในสี่ยอดหญิงงามเมืองเอี้ยบอเสียจึงเร่งเดินทางไปหาปกติเวลาที่โบตันขาวรับแขกอยู่นางจะไม่ออกมาแต่แม่เล้าแอบกระซิบว่าคนที่มานี้เป็นเอี้ยบอเสียนางจึงปลีกตัวออกมาเอี้ยบอเสียจึงถามร่องรอยของฮ่องเต้โบตันขาวก็บอกอย่างไม่ปิดบังว่าวันนี้ฮ่องเต้จะมาพักอยู่ในห้องนอนของนางและก็มียอดฝีมือมาอารักขาอยู่หลายคนก่อนที่เอี้ยบอเสียจะกลับไปโบตันขาวก็บอกกับเอี้ยบอเสียว่าฝากความห่วงใยไปให้หัวหน้าหอด้วยถ้ามีเวลาก็เรียนเชิญหัวหน้าหอให้มาเยี่ยมเยียนนางบ้างดังนั้นข่าวแรกของเอี้ยบอเสียก็คือร่องรอยของฮ่องเต้ข่าวที่สองที่มีความสำคัญไม่แพ้กันที่ได้จากซุนสามสี่ซุนสามสี่คนนี้ก็แซ่ซุนดังนั้นซุนอิวเลียกเมื่อเข้ามาถึงเมืองหลวงย่อมแวะมาหานางนางยังบอกอีกว่าปฏิบัติการครั้งนี้ซุนอิวเลียกเป็นคนหาข่าวและคนที่ติดต่อกับซุนอิวเลียกก็คือซุนอีกูหนึ่งในกระบี่สัตตะพิฆาตฉายากระบี่ปีศาจซุนแชแง้กล่าวว่าซุนอีกูเป็นคนของปากใหญ่ตระกูลซุนแต่กลับไปร่วมมือกับฉัวเกียจริงๆแล้วมันยังมีการติดต่อกับตระกูลซุนที่ชานตุงชัวซิงคงก็เสริมว่าซุนอีกูคนนี้เนี่ยเป็นไส้ศึกของพวกเราที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มของฉัวเกียแต่ว่าตอนที่ชิงนักโทษกันนี่ก็เห็นว่ามันสังหารคนของพวกเรานั้นไปหลายคนซุนฮือก็เอ่ยบ้างว่าตนนั้นเคยเห็นซุนอิวเลียกมีการพบปะกับซุนกีกูซึ่งเป็นเป็นการส่วนตัวและในช่วงนี้ ชัวเกียนั้นก็สร้างเรือนรำลึกอดีตหลังใหม่ให้กับซุนอีกูอีกด้วยเชื่อว่ามันจะต้องทำความดีความชอบให้กับชัวเกียถึงได้รางวัลเช่นนี้เช็คเสียวเซียงก็ตัดสินใจที่จะเคลื่อนไหวแล้วซุนแชแง้กับชัวสิงคงก็อาสาขอไปด้วยเช็คเสี่ยวเซียงก็ย้ำก่อนว่านี่ไปทำงานนะยังไงเนี่ยควบคุมอารมณ์ให้ดีไม่ได้ไปล้างแค้นดังนั้นอย่าฝ่าฝืนคำสั่งอย่างเด็ดขาดแต่ว่างานนี้ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ล้วนแต่จะระบือรือลั่นหมดก็อาจจะตายได้แล้วก็สั่งให้เอี้ยบ่อเสียนั้นนำกำลังไปซุ่มบริเวณเขตเส้นสีครามดูเหตุการณ์และจัดให้ไปทำธุระกับจูกัวสินแสด้วยเอี้ยบ่อเสียนั้นสมกับที่เป็นเสนาธิการของหอลมพิรุณโปรยฟังคำสั่งจากเช็คเสียวเซียงครั้งเดียวก็เข้าใจพลันก็มีคนมารายงานอีกว่าหลอสุยกักนั้นเข้าจวนมหาเสนาบดีชัวเกียเพื่อรับความดีความชอบเทพกระบี่กระบี่ประหลาดและมารกระบี่นั้นอยู่ที่เหลาซาฮะส่วนพูดกระบี่เซียนกระบี่และกระบี่ปีศาจอยู่ที่เรือนรำลึกอดีตเช็คเสียวเซียงกับเอี้ยบ่อเสียได้ยินก็ลอบสบตากันกล่าวว่าช่างสบโอกาสนักเช็คเสียวเซียงพาลีเซียวกิกจูยู่สีซุนฮือและเตียถั่วมาที่ร้านขายภาพของแปะโชป่วยแต่ตอนนี้กลายเป็นร้านขายอาหารเจไปแล้วพวกเช็คเสียวเซียงมาที่นี่ก็เพราะว่าเช็คเสียวเซียงสั่งให้อุนมั่งเส้งและฮวยโกหวดนั้นไปขอความร่วมมือจากลุยก้วงหัวหน้าสำนักอัศนีบาทเพราะในอดีตเช็คเสียวเซียงเคยมีบุญคุณกับลุยก้วงเมื่อครั้งที่ยังเป็นหัวหน้าค่ายเทียมเมฆพอพบหน้าลุยก้วงเช็คเสียวเซียงก็เข้าทักทายลุยก้วงอย่างสนิทสนมและก็เกรงใจเป็นอย่างมากเพราะลุยก้วงในวันนี้มีสภาพคล้ายคนป่วยไม่ต่างกับโซมั่งจิ้มในอดีตลุยก้วงนั้นเป็นถึงหัวหน้าสำนักอัศนีบาทอาการป่วยแค่นี้ย่อมไม่มีผลต่อวิชาฝีมือลุยก้วงยังนำลูกหลานแปดอัศนีบาทมาช่วยเหลือเช็คเสียวเซียงแต่ได้มาเพียงสี่คนเท่านั้นก็คือลุยซิกลุยซกลุยคาและลุยฮะแต่อีกสี่คนคือลุยยู่ลุยอู่ลุยลุยและลุยตั้งนั้นถูกลุยซุงนั้นซื้อตัวไปแล้วเมื่อปรึกษาแผนการกันแล้วทั้งหมดก็ออกเดินทางต่อไปยังเรือนรำลึกอดีตที่กลุ่มของกระบี่ปีศาจนั้นสังสรรค์กันอยู่กระบี่ปีศาจซุนอีกูกับพูดกระบี่และเซียนกระบี่กำลังคุยสัพเพเหระพันมีเสียงหลังคาแตกแล้วก็มีแหหล่นลงมาคลุมร่างของกระบี่ปีศาจไว้แหปากนี้ภายในเส้นเชือกเป็นเส้นโลหะเหนียวกระบี่ปีศาจจึงไม่สามารถใช้กระบี่ฟันให้ขาดลงได้ที่ปลายของแห ยังมีลูกหลานตึกอสนีบาตทั้งสี่จับแหนี้ไว้พวกมันยังสามารถใช้ขวานบินทำร้ายกระบี่ปีศาจได้แต่เช็กเสียวเซียงก็สั่งไว้ว่าให้จับเป็นลีเซียวกิจูยู่สีซุนฮือและเตียถั่วรับหน้าที่สยบกระบี่ปีศาจที่อยู่ในร่างแหที่กำลังใช้เพลงกระบี่โจมตีออกมาทางภูตกระบี่นั้นถูกลุยก้วงขวางไว้ภูตกระบี่จู่โจมกระบี่ใส่ลุยก้วงที่ใช้ขวานใหญ่แล้วร่างของมันก็หายวับไปไปโผล่ที่ด้านหลังของลุยก้วงแทงเข้าใส่ซอกแขนของลุยก้วงลุยก้วงก็ใช้ขวานใหญ่สอดเข้ามารับกระบี่ไว้ได้ภูตกระบี่พุ่งกระบี่แตกออกเป็นเข็มนับพันลุยก้วงที่ใส่เสื้อคลุมขนสัตว์อยู่ก็กระโดดหมุนตัวสะบัดสะท้อนเข็มนับพันนั้นกระจายออกไปในเมื่อในมือไม่มีกระบี่แล้วภูตกระบี่ก็คิดที่จะหลบหนีลุยก้วงก็ขว้างขวานบินเล็กออกไปคล้ายเป็นมุมแมลงวนกลับมาปักที่แขนซ้ายของภูตกระบี่จนถึงกระดูกหลังจากนั้นขวานบินจากลูกหลานตึกอัศนีบาตก็ถูกขว้างมาสังหารภูตกระบี่ได้ลีเซียวกิกกับจูยู่สีนั้นปลีกตัวออกไปรับมือกับกองหนุนของเรือนลำลึกอดีตเหลือแต่เตียถั่วกับซุนฮือรับมือกระบี่ปีศาจสองคนแต่ซุนฮือนั้นถือทวนไม่เคลื่อนไหวใดๆเตียถั่วใช้ฝ่ามือทั้งสองประกบรับกระบี่ของกระบี่ปีศาจไว้ได้กระบี่ปีศาจเดินพลังพุ่งเข้าไปในกระบี่แต่กลับถูกเตียถั่วดูดพลังไว้แล้วกระแทกกลับออกมาทำให้มันต้องทิ้งกระบี่ลงซุนฮือจึงใช้ทวนจี้ไปกลางหลังสกัดจุดของกระบี่ปีศาจไว้ได้เส้นกระบี่ทันทีที่หลังคาแตกแล้วก็มีแหล่วงหล่นลงมาคุมร่างของกระบี่ปีศาจนั้นมันก็พุ่งตัวออกไปบนหลังคาตั้งแต่แรกเพื่อหลบหนีแต่กลับพบเช็คเสียวเซียงยืนอยู่เมื่อไม่มีทางเลือกมันก็ได้แต่ชักกระบี่ออกมาไล่รำสืบเท้าลุกเข้าหาเช็คเสียวเซียงเช็คเสียวเซียงกลับยืนก้มหน้านิ่งชี้ปลายกระบี่ลงพื้นแล้วค่อยๆชี้ต่ำลงเรื่อยๆในขณะที่กระบวนท่าจู่โจมของเซียนกระบี่กำลังคืบคลานเข้ามาแฝงแนวลุกเจ็ดส่วนและตั้งรับสามส่วนเซียนกระบี่ชิงจู่โจมก่อนกระโดดปราดเข้ามาปลายกระบี่ห่างจากใบหน้าของเช็คเสียวเซียงเพียงสามนิ้วเช็คเสียวเซียงจึงเคลื่อนไหวเช็คเสียวเซียงแทงกระบี่ลงใส่กระเบื้องหลังคาทำให้หลังคาทะลุเป็นรูใหญ่เซียนกระบี่ไม่มีที่เหยียบเท้าล่างจึงล่วงลงอย่างไม่ตั้งตัวต่างกับเช็คเสียวเซียงที่พอล่างล่วงลงก็สะบัดกระบี่วูบหนึ่งแล้วล่างก็กลับมายืนที่บนหลังคาได้เช่นเดิมเซียนกระบี่นอนขาดใจกองอยู่บนพื้นเมื่อปฏิบัติการจับเป็นกระบี่ปีศาจซุนอีกูได้ทั้งหมดก็ล่าถอยออกจากเรือนลำลึกอดีตแล้วพากันมุ่งหน้าไปที่ร้านขายยาของเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยะที่นั่นเช็คเสียวเซียงต้องไปรับคนอีกผู้หนึ่งที่ชื่อว่าตั้งเนียมจูมาจากมณฑลกวางตุ้งบิดาชื่อตั้งเลยตอนแรกพวกเตียถั่วซุนฮือแล้วก็ลุยก้วงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมาหาคนผู้นี้ตั้งเนียมจูนั้นไม่มีวิทยายุทธแต่พอได้ยินถึงชื่อบิดาของมันทั้งหมดก็มีปฏิกิริยาเปลี่ยนไปแล้วเช็คเสียวเซียงก็ ถามกับเตียถั่วว่าท่านสามารถปลอมเสียงเป็นซุนอีกูได้หรือไม่เตียถั่วก็ตอบว่าได้แล้วเช็กเสียวเซียงก็เอ่ยว่าพวกเราไปกันต่อคืนนี้เป็นคืนที่พวกเราจะไปลอบปลงพระชนฮุยจงฮ่องเต้อย่างที่บอกครับตอนแรกที่เริ่มครองราชย์ก็ตั้งใจว่าจะปกครองบ้านเมืองเป็นอย่างดีแต่ภายหลังก็เคยชินกับการทำงานของฉัวเกียที่จะจัดการแทบจะทุกอย่างทำให้พระองค์นั้นมีเวลาว่างจนฉัวเกียจะต้องหาสาวงามมาถวายและหากิจกรรมที่จะทำให้ฮุยจงฮ่องเต้นั้นเกษมสำราญจนติดความสนุกสนานไม่สนใจงานบ้านงานเมืองฮุยจงฮ่องเต้นั้นมีสนมในวังถึง สามพัน กว่าคนแต่ก็เบื่อเหมือนไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นดังนั้นจึงโปรดที่จะเสด็จออกมาเที่ยวตามแหล่งบันเทิงเริงรมย์จนได้พบกับโบตันขาวหรือลีซือซือดังนั้นคืนนี้ฮุยจงฮ่องเต้ก็ประทับอยู่ในห้องของลีซือซือลีซือซือก็ปรนนิบัติฮ่องเต้โดยการป้อนอาหารและสุราอย่างดีฮุยจงฮ่องเต้เองก็สุขสำราญดีจนลีซือซือนั้นเอ่ยถามว่าคืนนี้เนี่ยนำองครักษ์มากี่คนฮุยจงฮ่องเต้ก็ตอบว่าก็มีมือดีมาสิบกว่าคนไม่ต้องห่วงหรอกมหาเสนาบดีนั้นย่อมจะจัดวางกำลังอารักขาไว้เป็นอย่างดีหลีซือซือก็เอ่ยขึ้นว่าคืนนี้นั้นได้ข่าวว่ามีการจู่โจมที่ตอกน้ำหวานน้อยนะฮ่องเต้ก็เอ่ยว่าที่นั่นนั้นถูกจัดการเรียบร้อยไปแล้วนี่หลีซือซือก็เอ่ยว่าแต่ตอนนี้ข้าได้ยินเสียงอาวุธปะทะกันอยู่บนหลังคานี่เองนะท่านได้ยินไหมท่านเอายอดฝีมือมากี่คนกันแน่ฮ่องเต้ก็เงียบเสียงลงได้ยินเสียงปะทะอาวุธอยู่บนหลังคาจริงๆจึงบอกว่ามีเจกเอี้ยหลงจีนไว้ผมมากนิ้วแม่ทัพท่งกวงจูง่วยเม้งเล้งป้อยไทเอี้ยแล้วก็ยังมีอีกหลายคนหลีซือซือก็ชักดาบสั้นออกมาฮุยจงฮ่องเต้ก็รีบตัดว่าจะทำอะไรหลีซือซือก็ตอบว่าถ้ามีเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นข้าจะคุ้มครองพระองค์เองบอกให้ฮ่องเต้นั้นไปซ่อนตัวในห้องนอนก่อนจะดีกว่าฮุยจงฮ่องเต้นั้นปลาบปลื้มมากว่าหลีซือซือนั้นจงรักภักดีแล้วก็เป็นห่วงใยพระองค์จึงเข้าไปหลบซ่อนตัวบนเตียงนอนของหลีซือซือยังเอาผ้าห่มมาคลุมตัวไว้ด้วยภายนอกหลีซือซือก็ใช้ดาบสั้นนั้นจิ้มส้มขึ้นมาลูกหนึ่งพลันกระเบื้องหลังคาก็แตกลงมาก็มีคนล่วงลงมาอย่างช้าๆเอ่ยถามว่าฮ่องเต้โฉดนั้นอยู่ไหนครับเหล่าซือขอเล่ากับสุดยอดศัสตราวุธตอนที่หกเศียรหมู่มังกรของอุนสุ่ยอันก็หยุดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นอันว่ามีคนทะลวงหลังคาของลีซือซือลงมาครับหมายที่จะลอบปลงพระชนของฮ่องเต้คนที่ลงมาเป็นใครมาติดตามกับเหล่าซือขอเล่าเศียรหมู่มังกรได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ